สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับเมื่อคืนเกิดอาการฝนตกนะครับฝนตกอย่างหนักนะครับพายุเข้า ก็เปียกตามระเบียบครับน้องใบบุญของเราก็ เทโคลนเต็มตัวครับโพกโคลนอย่างดีครับ วันนี้มีน้องขาวมาด้วยครับน้องขาวของเรามายืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ บอกว่าจำใบบุญไม่ได้เลยใบบุญพอกโคลน ขาว ขาว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า รู้รู้ นี่เป็นความน่ารักนะครับตอนเช้าเช้าบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ออกไปตัดหญ้าไม่ได้ครับ รู้สึกว่าถ้าออกไปเนี่ยฝนตกตอนนี้กำลังมาแล้วครับมาอีกแล้ว แล้วลอกสองแล้วลอกสามนะครับ มืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับวันนี้น่าจะตกหนักนะครับแต่ละเชือกของเรานั้น พอกโคลนทุกเชือกเลยครับวันนี้ ก็ได้ย้ายพี่หม่ำไปไว้ในโรงช้างนะครับกับน้องกาลเกตส่วนพ่อใหญ่คุณช้างย้ายไม่ได้ครับตกมันอยู่ นี่ครับฝนตก น้องใบบุญของเรากับเจเหมยตอนเช้าๆนะครับ เอาละครับ วิ่งหลายรอบแล้ววันนี้สนุกครับเจอฝน เหมือนเด็กเลยครับเจอละอองฝนก็ จะขี้เล่นประมาณนี้ครับ เด็กน้อยของเราตอนนี้ฝนตกแล้วก็ได้เล่นโคลนครับ หน้าตาอยู่ประมาณนี้เลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ตอนนี้กำลังรอรถมาถมดินอยู่นะครับ ก็ฝนตกครับขุดยังไม่ได้ช่วงนี้รอรถขุดขุดดินก่อนครับ ต้องเอาดินมาถมอีกครับสักสองเที่ยว เพราะว่าแถวนี้หารถขนดินมากยากมากครับแถวนี้ วันนี้น่าจะหนักเหมือนกันนะครับฝนตกน่าจะตกหนักนะครับดูไปแล้ว หนูน้อยของเราครับตอนเช้าอยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับขาวกับดำก็มาให้กำลังใจใบบุญครับมาเล่นด้วย พยายามจะเข้าไปเล่นกับใบบุญครับแต่ใบบุญไม่ต้อนรับนะครับ เดินหลายรอบแล้วครับน้องใบบุญของเราวันนี้ อากาศวันนี้รู้สึกว่าจะครึ้มแบบหนักเลยครับตกเมื่อคืนหนักแล้วก็น่าจะมาอีกระลอกสองนะครับ พายุเข้านะครับพายุเข้าเขตชลบุรีก็เจอหนักเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนทั้งลมทั้งฝนนะครับ ใบบุญของเราก็มาชวนพ่อไปเล่นด้วยพ่อมาเล่นกับหนูหน่อยพ่อ เล่นไม่ได้ตอนเช้ายังทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้ยังไม่เสร็จภารกิจเลยสักอย่างเลยใบบุญเอ้ย เพิ่งทำความสะอาดคอกเสร็จนะครับยังคงเหลือ ไปตัดอาหารนะครับรอบต่อไปก็ไปตัดอาหาร ดูครับ ขี้เล่นครับขี้เล่น อากาศแบบนี้น่าจะตกอีกนะครับอีกหน่อยน่าจะตกอีกครับฝน ดูท่าไปแล้วน่าจะตกอีกครับ ดูใบบุญทำอะไรใบบุญทำอะไร สาวน้อยของเราขี้เล่นครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เมื่อวานได้ร่วมด้วยช่วยกันเลี้ยงอาหารช้างของเราจนประสบความสำเร็จนะครับจนขายหมดนะครับเมื่อวานก็ดีใจมากครับที่มีแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาอุดหนุนแล้วก็ให้กำลังใจเราเป็นจำนวนมากนะครับมีผู้รับชมเมื่อวานถึงสามร้อยท่านนะครับก็ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ให้การติดตามรับชมช่องของเราและคอยสนับสนุนช่องของเราโดยตลอดมานะครับถ้าไม่มีพวกท่านเราก็อยู่ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจเลยครับ ถ้าเกิดไม่มีหลายๆท่านเข้ามาช่วยมาซับมาดูแลอยู่ตรงนี้ ก็ทีมงานช้างของเราทั้งสิบเอ็ดเชือกก็คงจะดำเนินการไปไม่ไหวนะครับ เพราะว่าทุลักทุเลพอสมควรครับ ไม่มีอาหารให้ช้างไม่มีหญ้าแต่พอมีแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามา ก็ทำให้เราสามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับ ก็สู้ไปด้วยกันอีกเครื่องหนึ่งใบบุญทำอะไรลูก ไปแล้วครับวิ่งนะครับ เด็กน้อยของเรา มาอีกรอบแล้วครับวิ่งแล้วครับ ถูกอกถูกใจถูกอกถูกใจอากาศแบบนี้ ถูกใจมาก เป็นพิเศษใบบุญบอกถูกใจมากเป็นพิเศษเลยแบบนี้ เนี่ยครับมาแล้วครับปะปะปุปะมาแล้วฝนมาแล้ว ใบบุญบอกมาเลยหนูชอบหนูชอบหนูชอบเล่นน้ำฝน เนี่ยครับภาษาเด็กครับตามประสาเด็กของเรา ลูกสาวเจเมยครับลูกสาวเจเมย เนี่ยครับพยายาม เรียนรู้นะครับพยายามเรียนรู้พยายามเสาะหาพยายามทำเหมือนให้ได้มากเหมือนกับเจเมยครับใบบุญตอนนี้ มีความพยายามมากครับ พยายามเรียนแบบเจเมยทุกอย่างครับหรือครับไปอีกแล้วครับหนึ่งรอบ ไปแล้วครับไปวิ่งตกหลุมนั่นเลยครับไปกระถูต้นไม้ พัฒนาการของใบบุญเร็วครับเร็วมากเร็วกว่าช้างปกติมากครับ ครับมาให้แล้ววิ่งแล้วหนึ่งรอบ เด็กขี้เล่นอยากให้พ่อไปเล่นด้วยครับหาเรื่องให้พ่อไปเล่นด้วย ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดนาฬิกาเกือบจะแปดแล้วนะครับ ตอนเช้าๆบรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นจำนวนมากแล้วก็วันนี้ก็จะออกไปทานอาหารครับน่าจะตากฝนอีกแล้วครับวันนี้ เพราะว่าฝนตกแบบนี้ก็อีกแล้วครับ เจอวิกฤตแบบนี้ รู้สึกว่าจะ เมื่อยตัวยังไงไม่รู้ครับไม่อยากออกจากบ้านแต่ก็จำเป็นต้องออกไปนะครับเพราะว่าฝนตก ถ้าไม่ออกก็มีอาหารให้ลูกๆได้ทานกันนะครับหลายๆเชือกได้ทานกัน ทั้งทั้งไอ้พ่อใหญ่ของเราทั้งเจเหมยพี่มัมน้องการะเกดและก็น้องใบบุญของเราอีกนะครับ พยายามจะได้ออกไปตัดอาหารวันนี้ให้ได้นะครับฝนตกก็พยายามจะต้องไปนะครับ ถ้าไม่ไปก็มีอะไรให้ทานนะครับ เนี่ยครับอยู่ประมาณนี้เลย นะครับช้างของเราแววตา หน้าตีมากครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดครับที่รับชมช่องของผมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าท่านถูกอกถูกใจหรือ ดูแล้วสบายตามีความสุขครับไม่ซีเรียสไม่เครียดอะไรมากมายได้ชมช้างแล้วก็รู้สึกว่าจะอารมณ์ดีแล้วก็ทำให้เรา ดูแล้วเพลินตาดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพื่อได้เป็นขวัญกำลังใจให้เราแชร์ต่อๆกันไปเพื่อได้เห็นภาพน่ารักน่ารักแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ นะครับน้องใบบุญของเราพอแม่อึลงมาก็จะทานอึของแม่นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับลูกช้างครับถ้าว่า คลอดออกมาเนี่ยจะทานอึของแม่ก่อนนะครับจะยังไม่รู้ทานอาหาร เพราะยังไม่รู้ว่าอะไรทานได้ไม่ได้ ถ้าแม่อึออกมาน้องก็จะทานอึแม่ไปก่อนนะครับอยู่ประมาณนี้วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขวัญกำลังใจช่องของเราด้วยครับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ โชคดีหลายๆท่านครับ